เกษตรกรเข้มแข็ง ประเทศไทยเข้มแข็ง
ทำสัญญาได้แล้ววันนี้ที่ธกสทุกสาขา
สวัสดีครั
สวัสดีครับผมแฟรงค์
บ
ภคชนครับ
ผมกฤษกฤษกรครับ
และนี่คือรายการคุยกันแฟรงค์แฟรงค์
ยกกำลังสอง
รายการของเราครับจะพาคุณไปพูดคุยกับแขกรับเชิญในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้
และแน่นอนครับเรื่องราวเหล่านั้นจะต้องสนุกมันเป็นยกกำลังสองอย่างแน่นอนพี่แฟรงค์ครับ
ครับอีกแล้วมีเรื่องปวดใจมาอีกแล้ว
วันนี้ ผมมาด้วยความอิจฉาริษยา นี่ไอ้น้องชายข้างบ้าน
<laughs> ทำไม
นี่หนึ่งอาทิตย์มีกี่วัน
หนึ่งวันที่มี7 วัน
7 วันมันมีสาวใสๆกิ๊กๆ7 คน
เฮ้ยมันทำยังไง
โอ้โหเรียกได้ว่า อิจฉาอิจฉา
สาวตึมเลย
ถูก
ทำไมอ่ะ
มันมีเวสป้านี่
มันมีแล้วไง
คติของมันเลยนะ พระขุนแผนทั้งตะกร้ายังไม่สู้มีเวสป้าแค่คันเดียวมันบอกผม
โอ้ยเหรอ7 วัน7 วันไม่มาไม่ซ้ำเลยอิจฉาเขา
อิจฉามาก
อยากเป็นอย่างนั้นบ้างพี่มีข้อแนะนำ
ทำยังไงดี
ซื้อเวสป้า <laughs> ตัวอย่างก็มีเห็นอยู่ถ้าอยากเป็นอย่างเขา
เหรอ ได้เลย
ทำอย่างเขาเลยก๊อปปี้มาเลยแล้วเดี๋ยวได้เองนะฮะแต่ว่าก็ไม่ควรนะ
หาตังค์ก่อน ทำไมอ่ะ
มีแฟนอยู่แล้วป่ะ
ก็ตอนนี้มีครับ
มีกี่คนครับ
คนเดียวคนเดียว่
แน เท่าที่ออกสื่อได้มีคนเดียว
คนเดียวครับ
ง่ายๆมีแฟนอยู่หนึ่งคนนี่แหละมีเหมือนเดิมแต่รักเขาให้ครบ7
ทำไม ครับ
วัน รักเขาทุกวันมากๆทุกวัน7 วัน
โอ้ย
นี่รักเดียวใจเดียวรับรองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าผู้หญิงมากมายที่มารุมล้อมกายที่เคยเป็นมาผู้หญิงเยอะแล้วมันรำคาญ
รักเดียวใจเดียวโอ้ยพูดเข้าซิงเกิล
ถูกต้อง
รักเดียวใจเดียวรุจเดอะสตาร์กำลังดัง่
ที แกพูดเรื่องเวทป้าทั้งหมดแกตะล่อมให้ฉันพูดรักจะเดียวจะเดียวโอ้แกฉลาดมากเลย <laughs>
โอ้ ถูกต้อง นี่ รักเดียวใจเดียวครับตอนนี้ครับรุจเดอะสตาร์ครับมาเพราะซิงเกิลนี้ซึ่งนี่นำเพลงของพี่เสือธนพลมาร้องนะ
ใช่ใช่เป็นงาน cover ใหม่แล้วเอามาประกอบละครด้วยนี่พรุ่งนี้ก็รักเธอกำกับโดยคุณบอยถกลเกียรติวีรวัฒน์ปาติลาปาติลา
ใช่ ครับ โอ้โห เรื่องนี้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับพี่บอยของเรา
อ่าฮะ
นะครับนักแสดงก็ดี
เลิศหรู
นักแสดงนำก็ดีนักแสดงตามยิ่งดีเขาใหญ่ <laughs> ต้องดูเลยเรื่องนี้
ต้อง ดูกันนะฮะติดตามกันได้พรุ่งนี้ก็รักเธอวันนี้เราจะได้คุยกับรุจเดอะสตาร์อย่างแน่นอนในแง่มุมของเพลงนี้ในการเอามาทำเพลงมาทำใหม่เป็นยังไงบ้างรวมทั้งเรื่องราวกุ๊กกิ๊กน่ารักของเขาด้วย
ใช่แล้วนะครับ
มาจากพรุ่งนี้ก็รักเธอใช่ไหมละครเพลงประกอบละครพรุ่งนี้ก็รักเธอใช่ไหม
อ่า
รักเดียวใจเดียว
ฮะ
คิดได้ประเด็นเด็ดประจำวันคิดออก คิดไม่ออกหรอก
<laughs> นี่เลยนะครับถามเลยดีกว่าประเด็นเด็ดประจำวันของเราในวันนี้ครับถามว่าสิ่งเดียวที่คุณจะมอบให้กับคนที่คุณรักคืออะไรโอ้โห
ว่า โอ้โหคิดได้
คิดได้นะเขามีสมองนะครับ
ปะ อ่านข้างหน้า
ถูกต้อง สคริปต์เขาเขียนตัวเริ่มเลย
เริ่มเลย
<laughs> บ้าพิมพ์
นะ
FF นะครับเว้นวรรคตามด้วยข้อความกดส่งมาที่ 4242830 เยอะๆด่วนๆครับพี่แฟรงค์นะฮะ
พี่แฟรงค์จะมอบอนาคตทั้งหมดของพี่ให้เขาใช้ร่วมกันครับ
โอ้ยเรียกได้ว่าเป็นคนมีอนาคตแต่ตอนนี้ที่ผมเห็นมันไม่ค่อยมีนะ
แต่ว่า อนาคตของเขาจะดับวูบไปเลยนะ
<laughs> นั่นน่ะดิ
ชีวิตเขาจะหม่นหมองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
นี่ถ้าเป็นผมนะ
แล้วมอบอะไรครับ
ผมจะเดินเข้าไปก่อนใกล้ๆแล้วชี้ไปข้างหน้านู่นตัวเองเห็นไหมจ๊ะ
นะ มา เห็นไหมจ๊ะ
นั่นน่ะอนาคตของเรา <laughs> เดี๋ยวจะมาเก็บเลย
โอเคครับเราพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวให้กิจเขาโอเคก่อนนี้ก่อน
ครับ
แล้วเราก็จะกลับมาคุยกันแฟรง
ครับ ยกกำลังสอง
วันก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ
กลับมาคุยกันแฟรง
ยกกำลังสองครับมาย้ำ SMS ครับประเด็นเด็ดประจำวันนี้ครับถามว่าสิ่งเดียวที่คุณจะมอบให้กับคนรักของคุณคืออะไรนะครับพิมพ์ FF เว้นวรรคตามด้วยข้อความกดส่งมาที่ 4242830 เยอะๆครับ
ครับผมและตอนนี้เราอยู่กับรุจเดอะสตาร์
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับถามเลยสิ่งเดียวที่คุณจะมอบให้กับคนรักของคุณคืออะไร
ครับ
ก็ความรักเฉยๆนี่แหละฮะ
อ๋อ
ครับเนี่ยดีที่สุดแล้วครับผม
ใช่
ดูแลใจใส่
เอาใจใส่ไง
ถูกต้อง
นะครับ
ขายซิงเกิลไง
ไม่เพราะว่าความรักเนี่ยมันมีหลายอย่างคือความหมายของมันมีเยอะนะครับเราถ้าเราบอกว่าความรักปุ๊บทุกคนจะเข้าใจเลยว่าต้องมีความเข้าใจมีความซื่อสัตย์มีความดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างมันรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว
อืม อืมอืม อ่า
และที่สำคัญคือมีความรักเดียวใจเดียวด้วย
ในที่สุดเราก็ขายเพลงของเรานะ
นี่ไง
ใช่
ครับ
นี่ไงนี่ไง
แล้ว นะครับถามเลยแล้วกันนะครับรักเดียวใจเดียวนี่เมื่อก่อนเป็นของพี่เสือธนพลนะ
แหม ครับผม
ถูก
ถามในความรู้สึกของเมื่อก่อนที่เราเป็นคนฟังดีกว่ารู้สึกยังไงกับเพลงนี้ครับ
ครับ โอ้ถ้าสมัยนั้นก็ยังหนุ่มๆเลยนะฮะ
ตอนนี้ก็หนุ่มอยู่
ยังทำอยู่เนี่ย
แหมพูดสักพวกพี่แก่เลยทีเดียว
ใช่นะฮะ
พูดสตีนกาขึ้นเลย
<laughs> มันคิดเยอะแล้วพี่นะฮะ
ดิ
ครับก็ตอนนั้นนะฮะคือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดังมากๆนะครับเพราะว่าพี่เสือเขาแต่งเพลงเองด้วย
ครับ ถูก
นะครับแล้วก็ร้องเองด้วย
ทำเพลงเองด้วย
นะครับใช่ซึ่งต้องบอกว่าการที่เราจะแต่งเพลงเองแล้วร้องเองด้วยให้ดังเนี่ยมันยากนะครับคือมีน้อยคนที่จะเป็นแบบนี้
อืม
ครับ
นะฮะแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ฟังเพลงของเขา
อืม
นะครับก็รู้สึกประทับใจนะครับเพราะว่าคือแต่งเองแล้วร้องดีด้วยอ่ะคือมันเลยออกมาแล้วคนคือเข้าใจว่าเขาจะสื่ออะไรออกมา
อืม
คือมันอินไง
อืมอืม
คือเพราะว่าผมจำได้ว่าเพลงนี้เนี่ยพี่เสือเขาแต่งให้ใครสักคนด้วย
โอ
อื้มแล้วก็อินตามไป
ประมาณนั้น ใช่
นะฮะพอถึงโอกาสของตัวเอง
ครับ
มีโอกาสได้มาถ่ายทอดเพลงนี้
อันนี้ยากแล้วฮะอันนี้ยากเลย
งานเข้าเลยนะงานเข้านะโอ้โหเวอร์ชันเก่าเขาดีเหลือเกินครับ
งานเข้าเลย ใช่นะครับ
แล้วทำไมต้องเป็นฉันนะ
ไม่คือแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดี
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับที่เราจะได้ พิสูจน์ตัวเอง
อืมอืม
นะครับแต่มันก็หลัก หนักๆแล้วมันก็รู้สึก
หนักใจไหม
คือเครียดเหมือนกัน
เออ
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือเวอร์ชันแรกคือเวอร์ชัน original เนี่ยเขาทำไว้ดีมาก
อืมอืม
อ่า
นะครับแล้วก็พี่เสือเขาร้องไว้ดีจริงๆ
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะออกมาทำให้
อืม
ได้เหมือนเขาหรือว่าเอาแค่เศษ1/100ของเขาเนี่ย
อืม อืม
มันก็ยากแล้ว
อ่า
นะครับ
ตอนพี่เสือเขาทำเขามีคนที่เขานึกถึงใช่ไหม
ครับ
ใช่
ว่าเขาแต่งเพลงนี้ใช่ไหม
แน่
อ่า
ไม่แต่มีคนนึกถึงแล้วตอนร้องฟังไปแล้วนึกถึงหน้าใครเปล่า
ๆมีแล้วอยู่แล้ว นะครับ ก็เราก็ต้องมีการพยายามบิวอารมณ์ตัวเองบ้าง
อืมอืม
นะครับแต่ว่าคิดถึงใครอันนี้ไม่บอกครับไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ครับอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้
อ่าก็ไม่รู้
อ่าก็คือนึกถึงแบบว่ายิ้มยิ้ม
เออ
อาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้ถูกไหม
อ่า
เออใช่ไหม
เพราะว่ารักเดียวใจเดียวเนี่ยจริงๆแล้วมันให้กับหลายๆคนได้นะเพื่อนก็ได้นะครับใช่นะครับ
อืมเพื่อนก็ได้ ใช่
อืม
ถูกไม่ได้ว่าอะไรไม่ต้องระวังตัวขนาดนั้น
ครับครับดีฮะ save ไว้ก่อนนะครับ
เพลงนี้นะครับเมื่อร้องเสร็จแล้วปล่อยออกมาแล้วนี่ที่
ครับ
Hot FM เปิดบ่อยมากเปิดแทบทุกวัน
อ่า อ่าฮะ
ครับ
แล้วไปประกอบละครเรื่องอะไรครับ
ประกอบละครเรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอ
อ่า
นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆ
อืม เออ
ยังไงครับ
นะครับเพราะว่า
ทำไมมันมาประกอบได้ไงมันมาอยู่ส่วนไหนของละคร
เอ้ามันก็เป็นเพลงไงฮะ
อ่าฮะ มันเป็นเพลง
มัน
เออ
ไงฮะ
ต้องเป็นคือละครเนี่ยนอกจากจะมีเสียง คนพากย์ไม่ใช่มีเสียงคนแสดงแล้วต้องมีเพลงด้วยนะครับมันถึงทำให้
อ่าฮะ
อ๋อ
เข้าถึงอารมณ์ได้มากขึ้น
อินไง
อืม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 
นะครับแล้วความพิเศษของละครเรื่องนี้ก็คือพี่บอยเป็นคนกำกับเองด้วย
อ่
อ่
นะครับโอ้อัน
า
า
นี้สำคัญ
อ่าฮะ
นะครับ
นะฮะเพราะว่าพอพี่บอยกำกับเองเนี่ยต้องมั่นใจเลยว่าละครเรื่องนี้ต้องคุณภาพ
อืมอืม
ถูก
ถูกปะ
อืมอืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เรามีโอกาสได้มาเป็นคนหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดเพลงให้กับละครเรื่องนี้เนี่ย
อืม อืม
อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นความโชคดีด้วย
เห็นว่ามันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องด้วย
อ่า
โอ้โหไม่ผมว่าไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยฮะ
ยังไงครับ
เอาละ
มันเป็นตัวดำเนินเรื่องเลย
อ๋อโอ้เล่นซะผมนึกว่าข้อมูลผิดเลยนะฮะโอ้โหทำไมผม
ตกใจ
พิธีกรต้องมาเนี่ย
นึกว่าข้อมูลผิดเลยมันเป็นตัวดำเนินเรื่องเลยเหรอ
นะฮะ ครับใช่ครับ
อ่า
โอ้เลือดมากมันยังไงมันยังไงได้มันยังไง
ก็อารมณ์เหมือนกับว่าเมื่ออาจจะสัก สมัยที่พี่เสือร้องเอาไว้นะครับก็พระเอกนางเอกมาเจอกันพบรักกันปิ๊งปิ๊งนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ เออแล้วเพลงนี้เป็นเพลงของเรา
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับจากนั้นมามีเหตุการณ์ทำให้เลิกกันนะไม่รู้เหตุการณ์อะไรนะครับอันนี้ต้องไปรอดูเองนะครับไม่ใช่นะครับก็เลิกกันไป
เอา มีคนมาสักคนแหละ ก็จะ เลิกกันไป
นะครับแล้วก็ เพลงนี้ถูกนำกลับมา cover ในเวอร์ชันของผม
ครับ
แล้วก็กลับมาเจออีกรอบหนึ่งก็
อ๋อ
โอ
เลยทำให้รำลึกถึงความหลังประมาณนั้นอะไร
้
อ๋อ
อย่างนี้ประมาณนั้นนะฮะ
อ๋ออยู่ในเรื่องเลยนะถือว่าเป็นแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของสำคัญของเรื่องเลยนะ
ใช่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  นะครับ
ก็แหมชื่อเรื่องก็พรุ่งนี้ก็รักเธอ
ใช่ก็มา
อ่าฮะ
ในเพลงก็มี
จากเพลงด้วย
อ๋อมีจากเป็น
ใช่ครับ
เมื่อวานก็
พยางค์หนึ่งของเพลง
เป็นประโยคหนึ่ง
รัก พรุ่งนี้ก็รักเธอ
ใช
โอ้โหเออเออเออ
่ ไอ้ข้ามไปเมื่อวานก็รักใช่ไหมวัน
อ่าอ่า
เมื่อวานก็รัก
นี้รักพรุ่งนี้
เออ
วันนี้รัก
ก็รักเธอ
เออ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 
พรุ่งนี้รัก รักอยู่3 วันเอง
นะครับ
เออไม่ใช่ก็3 วันนี้ทั้งหมดของชีวิตแล้ว
เออหมดแล้ววันนี้แล้วเออ
ที่เหลือเราไม่สนใจ
อ่า
นะครับเอาแค่3วันนี้แหละ
ได้ดูมิวสิกวิดีโอแล้วด้วย
นะครับ ครับ
อืม
คืออยากจะบอกว่าเราปลื้มนางเอกอย่างออกนอกหน้าเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องบอกว่า MV ตัวนี้เนี่ยเป็น MV ตัวที่ต้องบอกว่าเล่นยากนะครับ
เออใช่รู้สึกว่าจะสัมผัสกับการแสดงเยอะที่สุดเลย
อืม
ครับคืออย่างมันยากเพราะอะไรครับมันมีบทพูดไง
อ่าฮะ
อ๋อ
ปกติไม่ได้พูด
เออเออ
นะอันนี้มีบทพูดด้วย
พูดว่า
นะครับผมไม่จำไม่ได้แล้วอ่ะคือแล้วก็เป็นบทพูดที่เขาตัดออกด้วย
อ๋อไปถึงตอนถ่ายเนี่ยแหว
จะพูดทำไม
อ๋อโหมีบทพูดด้วยตัดเขาตัดออกเอาออกอากาศเอาออกอากาศ
บทมา เล่นซะยากเชียว
นะครับคือจริงๆแล้ว
ด้วยเหรอ
ไม่ใช่เอาออกไป
เนี่ยต้อง เท้าความก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นคือ
ครับครับ
MV ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วพล็อตเรื่องเนี่ยมันมาเป็นแบบหนึ่ง
อืม
นะครับที่แต่ว่าที่เราเห็นใน MV เนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่ง
โอ้โห
นะครับเพราะว่าแบบแรกเนี่ยคือลักษณะเรื่องราวจะเป็นลักษณะของ คนที่เคยชอบกันตอนเด็กๆเหมือนกับ
อ่า
อืม
รักกันตอนเด็กๆแล้วก็เหมือนกับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงตอนที่
อ่า
โตแล้ว
14 ปีต่อมา
อ๋
โอ
นะครับแล้วก็
้
อ
กลับมาเจอกันแล้วก็เหมือนกับเพลงนี้สื่อความหมายว่า
อืม
ฉันยังรัก
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่
เออ
กลับมา
า
ฉันยังรัก
เจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานก็รักกันอยู่วันนี้ก็กลับมาก็รักกันแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะรักกันต่อไป
อืม
อะไรประมาณนี้นะ
อ่า
อ่าฮะ
ครับแต่ว่าเรื่องราวมันก็มีการเขาเรียกว่า มันมีการพลิกผันตรงที่ว่านางเอกเนี่ยเขาจะไปแต่งงาน
อืม เอ้า รักกันแล้วจะไปแต่งงาน
คือเขารักเราแต่เขา
รักเรา
อ่า
คือเขานึกถึงแหวนอะไรที่เราเคยให้เขาไว้ตอน
สมัยเด็ก
อายุเด็กๆนะครับใช่แล้วก็
อ๋อพัดพรากกันไปแล้วจะต้องไปแต่งงาน
แต่ว่าเขาต้องไปแต่งงานเพราะว่าพ่อแม่เขาจัดมาให้ประมาณนั้นแบบ
ๆโอ้คลุม
อ๋อ
คลุมถุงชน
ถุงชน อ่า
นะครับก็เลยทำให้ เขาก็บอกเราว่าเราจะ
ว่า จะแต่งงานแล้วนะ
แต่งงานแล้วนะ
โอ
อ้ืม
เราก็เลยคือเราก็บอกว่าเราจะไม่ให้เขาไปไหนอีกแล้วนะประมาณ
เอ
นี
นั้นแต่เขา
่
อ
ก็บอกว่าเขาจะไปแต่งงานแล้วนะ
อ่า
นะครับมันก็เลยทำให้ เราก็เสียใจ
ครับ
นะครับซึ่งมันก็จะมีฉากหนึ่งนะครับในตอนนี้
เออ อ่า
ฉากที่เราแบบต้องทำอารมณ์ตัวเอง
อ่า
เหมือนกับว่าคือมันจะเป็นฉากแบบว่าตอนนั้นมืดๆแล้วนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นชายหาด
เออ อ่า
โอ
อ่า
้
แล้วก็เป็นเขาจะให้เราเดินลงไป
ชายหาดนั้นที่เรา
ครับ
คือเดินลงไปทั้งที่ใส่รองเท้านะฮะ
อ่า
คือเหมือนกับว่าอกหักปุ๊บเฮ้ยปุ๊บเดินลงไปเลย
เดินลงไปเลยใส่รองเท้า
โอ้
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เดินลงไปแล้วก็มิดแล้วก็ตายไปเลยไม่ใช่นะครับเดินไป
อยู่เลย อ่า
ไม่ใช่
เฮ้ย
นี่
ไม่ใช่
กำลังซึ้งกำลัง
นี่
ไม่ใช่
อินอยู่เลย
ไม่ใช่ครับ
เออ
มีตา
เดินลงไปแล้วก็ไปยืนอยู่แบบยืนอยู่คนเดียวกลางทะเล
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เหมือนกับทำอารมณ์เหมือนกับว่าเศร้าว่าเอ้ยเราเสียคนที่เรารักไปประมาณนั้น
อืม
ซึ่งบทนี้เป็นฉากนี้เป็นฉากยากสุดเลยยากที่สุด
น้ำทะเลซวกซากซวกซากขนาดนั้น
ใช่ครับปูกัดเท้าด้วยเนี่ยฮะ
เฮ้ยจริงวะ
เท้าด้วย
<laughs> เท้าด้วยครับ
ปู
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องถ้าเราร้องไห้ได้ก็ร้องไปแล้วนะแต่ว่าพอดีผมทำอารมณ์ไม่ค่อยเก่ง
อืมอืม อ่
ครับ
นะครับก็เลยทำให้เราได้แค่ประมาณหนึ่ง
า กลัวอะไรน้ำเยอะแยะ
นะครับ น้ำทะเลเข้าตามันแสบ
เออ
ลมพัดอีกอุ้ยอะไรอย่างนี้เนี่ยประมาณนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ
ว่ากันไปว่ากันไป สุดท้ายแล้ว ลงไปด้วยความยากลำบากปูกัดเท้า
ใช่ครับสุดท้ายแล้วเวอร์ชันนี้เปลี่ยนใหม่ครับ แต่ไอ้ที่ตัดออกไปเนี่ยคือไอ้ฉากที่เราเล่นยากที่สุด ก็คือฉากที่ผมเดินลงทะเลนั่นแหละ
พี่
นะครับ
เออ
พี่จะ
มันก็เลยไม่มี
ผมก็ไม่มีปัญหากับการเปลี่ยนหรอกครับแต่ว่า วันนั้นตั้งนานแน่
ใช่นะครับแล้วไอ้ฉากที่เป็นฉากที่เราต้องพูดอะไรเงี้ยที่เราเล่นหลายฉากหลายๆรอบอ่ะ
เออ เออ
ก็เอาออกหมดเลยนะ
เออเออ
หายหมดเลย
เออ
นะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนพล็อตเรื่องใหม่แล้วมันซึ้งกว่าเดิม
โอ้
นะฮะ
ให้รักกันตั้งแต่เด็กเลยรักกันตั้งแต่เด็กแล้วก็
เออ
ใช่
รักกันไม่เคยพรากจากกันเลย
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ประมาณนั้น นะครับไม่เหมือน
ให้กำลังใจดี
ให้ข้อคิดในเรื่องราวของความ
เลยนะฮะ
อืมอืม
รักนะครับ
ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
106.5
อืม
เนี่ย
Green Wave
ก็เลยมันทำให้พอดูแล้วมันเศร้านะครับนี่ช่างผมบอกเลยว่าดูว่าร้องไห้เลย
เนาะ
อืม
นะฮะใช่ครับ
ทำไมครับสเปรย์เข้าตา
ไม่ใช่
อ่ะแล้วพอ
นะครับ
MV จบซึ้งอย่างนี้นะ
ครับ
เรามาดูผลงานรู้สึกไงบ้าง
พอเปลี่ยนออกมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยดูมันดูดีขึ้นเลยนะมันดูแบบว่าเราหล่อมากขึ้นอีก 10%
โอ้ย
แค่นี้ก็พอแล้ว
นะฮะ ปก
พอแล้ว
ติเนี่ยหล่อได้ครึ่งนึงพี่แฟรงค์ตอนนี้ขึ้นมาได้คอพี่แฟรงค์แล้ว
โอ้ นั่นถือว่าคุณหน้าตาดีมากเลยนะผมอยากจะชื่นชมคุณว่าคุณเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะหล่อได้ครึ่งหนึ่งของผมเนี่ย
ครับ ครับ
แม่สนุกจริงโหลดกันได้แล้ววันนี้รักเดียวใจเดียวที่ไหนว่ากันไปขายของหน่อยน้องเอ้ย
ใช่ครับ ใช่ ครับเป็นดอกจัน 1 2 3 ใช่
1 2 3 แล้วรหัสของรุจคือ
0020จำง่ายมากนะครับใช่นะครับคือถ้าหากว่าใครสนใจนะครับอยากได้เพลงของรุจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปฟังได้นะครับแล้วโหลดได้เลยนะครับเพราะว่ากดเข้าไปที่รหัส0020รหัสประจำศิลปินเนี่ยมีเพลงของรุจทุกเพลง
0020 โหลดได้เลย
โอ้
ตั้งแต่เริ่มจนถึงวันนี้เลย
นี่ไงตั้งแต่
ตั้งแต่เพลงแรกที่ร้อง
ใช่
เขมรไซโยกเลย
ไม่ใช่ครับนะฮะตั้งแต่สมัยที่แฟรงค์ยังหนุ่มๆอยู่
ตั้งแต่ที่ร้องตอนอนุบาล 2 โอ้ยในฐานะที่วันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมวันนี้วันจันทร์
นะครับ ครับ
คำถามชิงรางวัลจากรางวัลจากผู้สุขกันดีกว่าจากมิวสิกวิดีโอตัวนี้เลยที่เกริ่นกันเมื่อกี้รักเดียวใจเดียวตั้งใจดูดีๆครับเพราะว่าทุกวินาทีอาจจะเป็นคำถามได้ถ้าเราพร้อมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
รักเดียวใจเดียว
วันนี้สายแรกที่โทรมาขอเพลงเนี่ยต้องเรียกว่าขอเพลงกันไปสะอื้นกันไปเลยนะคะบอกว่ากำลังจะตัดสินใจทำเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะลองฟังเพลงนี้กันดีๆค่ะตั้งแต่ท่อนแรกถึงท่อนสุดท้ายเลยไม่แน่นะคะเราอาจจะพบว่าคนที่ทำให้เราร้องไห้ได้มากที่สุดในวันนี้คนที่เราเหนื่อยใจในการรักเขามากที่สุดในวันนี้นั่นแหละคือคนที่รักเราและเรารักเขามากที่สุดแล้วรักเดียวใจเดียวค่ะ
อย่าแปลกใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร การเวลา ไม่อาจหมุนหัวใจเปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ ผูกพันมีแต่เธอ แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใครพรากใจดวงนี้ได้ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมายเมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
การที่เรามีกันอยู่มีความสุขจังเลยรู้สึกดีมากที่สุดเลยเก็บเขาคนนั้นเอาไว้นานๆนะคะหลายๆครั้งที่เวลาเปลี่ยนไปนานแค่ไหนก็ตามจะมีคนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังอยู่ในใจและอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป
แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
เป็นยังไงล่ะจ๊ะดูทันกันไหมล่ะจ๊ะ และคำถามแจกรางวัลจันทร์พุธศุกร์เป็นอย่างนี้ครับผมจากมิวสิกวิดีโอเพลงรักเดียวใจเดียวของรุจเดอะสตาร์ดีเจท่านใดที่ได้ร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอนี้ FF1 เพื่อตอบดีเจพี่อ้อย FF2 ตอบดีเจพี่ชอตครับแล้วส่งคำตอบคุณมาที่ 4242830 เพื่อชิงรางวัลนี้นี่อัลบั้มรุจครับผมพร้อมลายเซ็นจากรุจเดอะสตาร์ด้วยนะ เอาละ
ครับ
ช่วงนี้นะ
ครับ
เรื่องคุยกันหมดกันแล้วแต่ว่าช่วงหน้าเราจะคุยกันในอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะต้องติดตามกันเลยทีเดียว
ถูกต้องนะครับแหมคุยกันเรื่องผลงานแล้วช่วงหน้ามาไลฟ์สไตล์ของหนุ่มคนนี้บ้างดีกว่าว่าจะมีอะไรแบบว่า
พอ อัปเดตเรื่องหัวใจกันบ้งกันบ้าง สักครู่ครับคุยกันแฟรง
ครับเดี๋ยว ยกกำลังสอง
เฉลยคำถามแจกรางวัลจันทร์พุธศุกร์คราวที่แล้วถามว่าจากมิวสิกวิดีโอเพลงยิ่งมืดยิ่งเห็นดาวดวงดาวหรือลูกสาวของคู่รักพ่อบวยแม่ตุ๊กมีชื่อว่าอะไรระหว่าง FF1 น้องพลอยและ FF2 น้องแพรว และคำตอบที่ถูกต้องคือ น้องแพรว และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีครับ
ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ